กราบสวัสดีครับสุดสวยสุดหล่อท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องต้นไม้บายบอลตลอดมา ท่านผู้ชมที่รับชมครั้งแรกนะครับ รับชมคลิปให้จบและอย่าลืมกดติดตามให้ช่องต้นไม้บายบอลด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ อยู่กันยาวๆให้ช่องต้นไม้บายบอลด้วยครับวันนี้ พามาเที่ยวชม ที่เห็นเลยครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ คำพูดซึ้งใจ ของหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ้งใจลูกศิษย์ทั้งหลายเลยครับ ขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขาครับ หลวงพ่อกลวย วัดโฆสิตารามท่านได้กล่าวไว้ครับ บารมีหลวงพ่อกวย หลั่งไหลมีลูกศิษย์เข้ามากราบไหว้กันไม่ขาดสายครับ เข้ามากราบขอพร มีทั้งประสบความสำเร็จสมความปรารถนา บารมีหลวงพ่อกวยนะครับ ทำให้ทุกคนทั่วสาธารทิศครับ ต้อง มากราบไหว้ขอพรกันครับยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่ หรือถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับทั้งวันธรรมดา และวันหยุดนะครับ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดชัยนาทวัดโฆสิตารามแวะมากราบไหว้ องค์ท่านเสมือนจริงครับหุ่นรูปขี้ผึ้ง ด้านในสวยงามมากครับ และยังมีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยนะครับ มีทั้งเหรียญและรูปของท่าน วัตถุมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูป หรือ เป็นวัตถุมงคลต่างๆก็ดีนะครับ ต่างศักดิ์สิทธิ์มากครับมีมนต์ขลังมากครับ ครูแรงครับ ลูกศิษย์หลายๆคนได้กล่าวไว้นะครับ บรรยากาศรอบๆวัดก็จะมี ซุ้มเทพเทวาลัยครับ ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดประการใดขออภัยด้วยครับ และที่กราบไหว้ด้านหน้าของวัดตรงนี้เลยครับมีรูปหล่อองค์หลวงพ่อกวยอยู่ครับ ให้ทุกคนได้มากราบไหว้ครับ กราบไหว้ขอพร จะประสบความสำเร็จต้องอยู่ในความดีอยู่ในศีลธรรมด้วยนะครับ และเมื่อกราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อกลวยแล้ว ก็อย่าลืมตั้งใจทำงานด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศคนมาแก้บนกันครับ ภายในวัดโฆสิตาราม สวยงามมากครับ วัดโฆสิตารามนะครับ อยู่ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาทครับ ผมมาถ่ายก่อนช่วง ทางวัดจะทอดกฐินครับ เลยนำเก็บตกคลิปนี้มาฝากท่านผู้ชมกันครับ ตอนนี้ผมมาคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ จะเยอะมากครับ ลูกศิษย์รังไหลกันมา ขอพรกันเยอะมากครับ วันนี้ช่องต้นไม้บายบอลฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ก่อนปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ กดถูกใจด้วยครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ กดถูกใจให้ช่องต้นไม้บายบอลด้วยนะครับ กดนิ้วโป้งขึ้นครับ และอย่าลืมกดติดตาม และสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องต้นไม้บายบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ